ตอนนี้อยู่ในงานอะไรครับ
อยู่ในงานของแกร็บ
จำชื่องานได้เปล่า
แกร็บซูเปอร์ฮีโร่ครับ
อิ่มฟินกับแกร็บ
ยังไงครับที่ได้มางานอิ่มฟินกับแกร็บครับ
ดีใจค่ะ เพราะว่าได้มาพบปะสังสรรค์กับน้องๆพี่ๆ
ดีใจครับที่ได้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับผม
ก็รู้สึกเป็นกันเองแล้วก็ตื่นเต้นดีอันนี้คือเป็นการมาครั้งแรกครับ
ก็ตื่นเต้นดีค่ะ เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน
ถือว่ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์มานั่งกินข้าวมาเล่นกิจกรรมรับของรางวัลนะครับ
ผู้ได้รับรางวัลจากแคปชั่นเด็ดที่โดนใจที่สุดค่ะ ซึ่งสามารถร่วมสนุกได้เลยนะคะ เลยนะคะ โอเคไปข้อที่3ค่ะ ได้ทุกคนไม่ต้องแย่งกัน
ในกลุ่มแกร็บเหรอคะ อ๋อมีค่ะ แกร็บก็คือเป็นเพื่อนๆกันอยู่แล้วค่ะ คุยกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
เยอะครับผมตั้งแต่มาขับแกร็บนะครับผม
ก็พอมีนะในกลุ่มแกร็บด้วยกันเนี่ยเพราะเราเจอกันข้างนอกเจอที่ไหนก็ส่วนใหญ่ก็จะทักทายคุยกันทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ได้อะไรบ้างก็ของแกร็บก็คือหนึ่งเลย ถ้าเกิดว่าเราวิ่งรอบเยอะรายได้เราก็เยอะด้วย อันนี้คือขั้นแรกก็คือเงินพื้นฐานของคุณก็จะเยอะกว่าคนอื่นเขาอยู่แล้วครับแล้วก็เหมือนกิจกรรมเด้งที่ 1 เด้งที่ 2 สิทธิ์ผ่อนอะไรอย่างนี้ หรือว่าเกี่ยวกับเสื้อเหมือนเสื้อที่ผมใส่อย่างเนี้ยอันนี้ก็คือแกร็บก็แจกให้
งานก็ได้มากขึ้นนะครับ คือการจ่ายงานให้ไรเดอร์ก็ได้มากขึ้น ของรางวัลที่แกร็บเขาให้มา อะไรได้กระติกน้ำแล้วก็ได้มากินเลี้ยงอันนี้
ได้รอบ 5 บาท 2 ผ่อนสินค้า 3 มีเงินกู้ คือเนี่ยแหละคือสวัสดิการที่ทางแกร็บได้มอบให้ คือเราจะตอบแทนเขายังไงได้บ้าง คือน้ำพึ่งเรือเสือย่อมพึ่งป่าอยู่แล้วผมคิดอย่างนี้นะครับ
ก็ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดงานเราไม่ต้องเกี่ยงงานว่าใกล้ไกลใกล้ไกลเราไปหมดทุกที่ที่งานเด้งเข้ามา เราไม่ปฏิเสธงานก็จะสามารถเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้ค่ะ
ตั้งใจออกเช้ากว่าคนอื่น กับดึกกว่าคนอื่น เพื่อเราจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ครับผม
อ๋อก็ไม่ยากฮะอยู่ที่ขยันเพราะว่าผมจะวิ่งตั้งแต่ ตี 5:30ตี 5ไปถึง2 ทุ่มคือผมวิ่งไม่มีวันหยุดอะเอาง่ายๆ
ครับไอรอนแมนใส่กล้องครับจะบินแล้วครับ
ขอบคุณที่ให้โอกาสทั้งตัวผมเองด้วย แล้วก็เยาวชนด้วย ทั้งคุณลุงด้วยที่มีอายุมากมากแล้วก็หาด้วยตัวของเขาเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งคนอื่นเนี่ยแหละครับ คือแกร็บเขาให้โอกาสกับทุกคนที่มีโอกาสขอบคุณมากครับ